สวัสดีครับพผกกโมฮัมหมูมีชแนลวันนี้ผมจะมาดูเพลงใหม่ของวงวงหนึ่งชื่อวงว่า b a c k p i n k ครับวันนี้นะครับ11โมงนะครับ b a c k p i n k ได้ปล่อย Mv ตัวใหม่ครับชื่อเพลงว่าไอ e c r รีมนะฮะฟิตติ้ิงกับเจลีน่าโกเมสนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าผมเนี่ยตั้งตารอคอยมานานมากๆเลยฮะซุบหกตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังรอเบพิงเขาดาวอยู่นะฮะนี่ครับเรากำลังจะดูเอ็มบีเบพิงแล้วนะครับเริ่โอ้โ my god

โอ้ my god คุณสุดยอดมากทุกคนมันพองมากอ่ะโหส่งกับที่รอคอยมานานมากๆผมนี่บอกว่าตอนแบ็คทิ้งที่จ็คเคาดาวผมนับปั๊บวันรอเลยอ่ะโคตรสุดมากมันคุ้มค่ามากๆที่รอคอยนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีแอคชั่นวงแบ็คทิ้งนะฮะชื่อเพลงว่าไอศครีมนะครับฟิตติ้งกับเซย์นาโกเมสนะฮะก็ทุกคนมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆมันสุดยอดมากๆจริงครับทุกคนควรไปดูฮะ จะไปปั่นวิวให้วงน้องๆด้วยนะครับวงสาวๆทั้ง4คนนะฮะให้ทะลุ100ล้านวิวภายในหนึ่งวันนะครับทุกคนใครดีใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กดกระดิ่งที่ช่องโมผมนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปผมเลยครับว่าอยากให้ผมรีแอคชั่นเพลงอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนไปกดกระดิ่งก็ได้เลยครับบ๊ายบๆทั้งสี่คนนะฮะให้ทะลุ100ล้านวิวภายในหนึ่งวันนะครับทุกคนก็จบไปแล้วฮะ 嗯，那个大哥，杰克大